สวัสดีค่ะเพื่อนๆทุกคนนะคะ วันนี้วีก็อยู่ที่อุทยานประวัติศาสตร์สุโขทัยนะคะ อยู่ในอำเภอเมืองสุโขทัยนะคะ วันนี้นะคะวีก็จะพาเพื่อนๆนะคะ มาไหว้พระขอพรนะคะ แล้วก็มาเที่ยวอุทยานแห่งนี้ค่ะทุกคน วันนี้เราจะพาเข้าไปชมนะคะ อุทยานประวัติศาสตร์สุโขทัยค่ะเพื่อนๆ ด้านนู้นนะคะก็จะมีจักรยานนะคะ ให้เช่าขี่ในอุทยานด้วยนะคะ แต่วันนี้นะคะเราจะไปรถรางกันค่ะเพื่อนๆไม่ได้เช่าจักรยานขี่นะคะ ส่วนด้านซ้ายมือนะคะ ก็จะมีจุดจำหน่ายของที่ระลึกนะคะ เป็นพวกเครื่องจักสานเสื้อผ้านะคะ ตามท้องถิ่นนะคะ แล้วก็เดินไปดูได้นะคะ เดี๋ยวเดินไปดูก่อน ส่วนมากก็จะมีของชุมชนนะคะนี่ handmade นะคะ เป็นผ้าเป็นอะไรอย่างนี้นะคะ กระเป๋า งานไม้นะคะ จะมีเสื้อผ้าทางภาคเหนือด้วยนะคะ ก็มีชุดด้วยนะคะ ชุดนี้สวยไหมคะเสื้อผ้า เข้าชมฟรีนะวันนี้นะคะ ไม่เสียเงินนะคะ นี่
5 ยอดครับหรือว่าเจดีย์ยอดกุดนะครับ ส่วนพระพุทธรูปที่ประดิษฐานอยู่นี้นะครับ ผมจะมีชื่อว่าพระหน้านางครับก็จะสังเกตได้ว่าใบหน้าของพระหน้านางนี้นะครับจะมีลักษณะที่อิ่มเอิบยิ้มแย้มแจ่มใสครับซึ่งบ่งบอกได้ว่าคนในสมัยสุโขทัยนะครับมีความเป็นอยู่ที่อุดมสมบูรณ์ครับในน้ำมีปลาในนามีข้าวนะครับ ครับวัดทางด้านหน้าขวามือนะครับ ผมจะมีชื่อว่าวัดศรีสวายนะครับสีนะครับผมจะหมายถึงดีครับส่วนสวายสวายนะครับจะเป็นภาษาขอมครับก็จะแปลว่ามะม่วงนะครับผมเดิมวัดนี้นะครับเป็นเทวาลัยครับไว้ใช้ประกอบพิธีกรรมทางศาสนาพราหมณ์นะครับแต่พอเมื่อสุโขทัยได้เลิกอำนาจขึ้นนะครับก็ได้เปลี่ยนเทวาลัยนี้ให้เป็นวัดครับเพื่อประกอบพิธีทางศาสนาพุทธนะครับ วัดนี้นะครับผมลูกค้าจะสังเกตเห็นปราสาทเขมรโบราณสามหลังครับหรือว่าปรางทั้งสามองค์นะครับปรางทั้งสามองค์นี้นะครับผมได้สร้างแทนเทพเจ้าทั้งสามองค์ก็คือพระพรหมพระศิวะพระนารายณ์ครับคือผู้สร้างผู้รักษาและก็ผู้ทำลายครับ ก็วัดนี้นะครับผมจะมีความเก่าแก่มากกว่าวัดอื่นในสุโขทัยนะครับเพราะว่าจะสร้างขึ้นมาก่อนสมัยสุโขทัยนะครับวัดนี้ถูกสร้างขึ้นในสมัยขอมครับผมจะแก่กว่าสุโขทัยประมาณสัก100กว่าปีถึง200 ปีนะครับสุโขทัยเป็นเมือง700กว่าปีครับผมเพราะฉะนั้นวันนี้ก็จะมีอายุราวๆสัก900กว่าปีได้นะครับผม จุดนี้มีลูกค้าท่านใดสนใจลงชมไหมครับผม ไม่มีนะครับ ใช่ครับผม ครับก็ด้านซ้ายมือออกไปนะครับผมจะสังเกตเห็นคันดินที่ทอดตัวยาวนะครับคันดินที่ทอดตัวยาวนี้นะครับผมก็จะเป็นกำแพงของเมืองสุโขทัยครับเป็นคันดินสำหรับคูน้ำนะครับผมมีทั้งหมด3ชั้นนะครับที่เห็นอยู่ตรงนี้ก็จะเป็นชั้นในสุดนะครับผม ครับส่วนกำแพงวัดศรีสวายนะครับผมจะถูกสร้างขึ้นด้วยศิลาแลงครับศิลาแลงเมื่อตอนอยู่ในดินนะครับผมจะมีลักษณะที่อ่อนนุ่มคล้ายกับดินเหนียวครับแต่พอเมื่อนำออกมาข้างนอกนะครับผมจะทำเป็นรูปทรงใดก็ตามนะครับจะมีลักษณะที่แข็งและมีรูพรุนครับเพราะว่าในตัวศิลาแลงนะครับผมจะมีไหลและเหล็กผสมอยู่ในนั้นนะครับแต่ก็จะไม่ขุดพบเจอที่บริเวณนี้ครับผมจะเจออยู่ที่อำเภอศรีสัชนาลัยจังหวัดสุโขทัยครับและจะเจออีกทีคือจังหวัดกำแพงเพชรนะครับผมที่จะเป็นแหล่งศิลาแลงนะครับ ครับส่วนพื้นที่ของอุทยานนะครับผมที่รถรางได้พาลูกค้าทุกท่านแล่นผ่านนี้นะครับก็จะมีเนื้อที่ 2,000 ไร่ครับหรือว่า 3.2 ตารางกิโลเมตรนะครับแต่ถ้าพื้นที่ที่เป็นเขตโบราณสถานทั้งหมดทั่วจังหวัดสุโขทัยนะครับจะมีทั้งหมด 43,750 ไร่ครับหรือ 70 ตารางกิโลเมตรนะครับก็จะประกอบไปด้วยโบราณสถานที่เป็นวัดนะครับผมทั้งหมด 193 วัดครับ ส่วนทางด้านหน้าซ้ายมือนะครับผมจะเป็นกลุ่มโบราณสถานร้างนะครับผมซึ่งไม่ทราบว่ารูปแบบเดิมเป็นอย่างไรครับจึงไม่ได้มีการบูรณะต่อเติมขึ้นมาใหม่นะครับวัดเหล่านี้นะครับผมถูกตั้งชื่อให้เป็นวัดหมายเลขครับผมมีทั้งหมด 126 แห่งครับเห็นแค่ไหนผุพังแค่ไหนก็จะซ่อมแซมเพียงเท่านั้นนะครับผมจะไม่ต่อเติมขึ้นมาใหม่โดยที่เราไม่ทราบหลักฐานนะครับ ต้นไม้ที่เห็นอยู่เป็นจำนวนมากนี้นะครับผมก็ปลูกเพิ่มเติมครับเพื่อให้ตรงตามหลักศิลาจารึกที่ได้กล่าวไว้ว่าสร้างป่าหมากป่าพลูให้ทั่วทุกแห่งในเมืองนี้ป่าหมากม่วงหมากขามก็หลายในเมืองนี้ป่าตาลป่าลางก็หลายในเมืองนี้ใครสร้างได้ไว้แก่มันคำว่าใครสร้างได้ไว้แก่มันนี้นะครับผมก็จะหมายความว่าใครที่เป็นผู้ปลูกนะครับก็ถือสิทธิ์ครองเป็นของตนครับส่วนคำว่าหมากนั้นนะครับผมคือคำว่าหมากในปัจจุบันนะครับส่วนคำว่าป่าลางนะครับก็จะหมายถึงป่าขนุนครับผมเป็นภาษาเงี้ยวหรือว่าภาษาไทยใหญ่นะครับ ด้านซ้ายมือนะครับผมจะสังเกตเห็นจะมีบ่อน้ำเป็นจำนวนมากนะครับซึ่งตรงบริเวณนี้นะครับผมก็สันนิษฐานว่าน่าจะเป็นหมู่บ้านในสมัยนั้นครับแต่ก็น่าจะไม่ใช่ประชาชนธรรมดานะครับที่จะอาศัยอยู่ตามบริเวณนี้นะครับเพราะว่าพื้นที่ที่ผมได้พาลูกค้าชมอยู่นะครับผมในสมัยนั้นจะเป็นเขตพระราชฐานครับก็น่าจะเป็นพวกเจ้าขุนมูลนายนะครับผมที่อาศัยอยู่ตามบริเวณนี้นะครับ ส่วนตัวบ้านเรือนต่างๆนะครับผมก็คิดว่าน่าจะสร้างขึ้นโดยไม้เป็นหลักนะครับผมก็น่าจะผุพังลงตามกาลเวลาไปนะครับ ด้านขวามือนะครับผมมีชื่อว่าวัดตะพังเงินครับผมก็จะมีเจดีย์องค์ประธานนะครับคือเจดีย์ทรงพุ่มข้าวบิณฑ์หรือว่าทรงดอกบัวตูมสร้างเป็นองค์ประธานครับเป็นเจดีย์ทรงของสุโขทัยนะครับและบนยอดของเจดีย์นะครับผมจะมีซุ้มพระยืนทั้งสี่ด้านครับและน่าจะเป็นวิหารขนาด7ห้องนะครับผมก็จะมีพระพุทธรูปปูนปั้นปางมารวิชัยประดิษฐานอยู่นะครับ สนามด้านหน้าวัดก็จะมีชื่อเดียวกับวัดเลยครับผมคือศาลตะพังเงินครับ ส่วนเกาะกลางที่เห็นอยู่นี้นะครับผมก็จะเป็นพระอุโบสถหรือว่าโบสถ์นะครับคนในสมัยสุโขทัยนะครับผมสร้างโบสถ์จะมีอยู่2แบบครับแบบที่1คือจะมีใบเสมานะครับส่วนอีกแบบคือจะไม่มีใบเสมาครับเพราะว่าเขาจะใช้น้ำแทนใบเสมานะครับเรียกลักษณะนี้ว่าอุทกเสมาหรือนทีเสมาครับก็คือคนในสมัยนั้นนะครับเขามีความเชื่อว่าน้ำครับเป็นสิ่งที่สามารถชำระล้างสิ่งต่างๆได้นะครับและย่อมชำระล้างจิตใจของคนได้เช่นกันครับเวลาจะเข้าวัดไปทำบุญก็ต้องเดินลุยน้ำเข้าไปครับเพื่อเป็นการขัดเกลาจิตใจให้สะอาดก่อนที่จะเข้าไปทำบุญนะครับเป็นความเชื่อของคนในสมัยนั้นครับผม ส่วนสระน้ำในสมัยนั้นนะครับผมจะตื้นมากนะครับเพราะว่าจะเป็นสระที่คนลงกันนะครับ ครับส่วนสระน้ำที่เห็นอยู่เป็นจำนวนมากนี้นะครับผมนับรวมๆทั้งหมดแล้วนะครับทั้งด้านนอกและด้านในนะครับจะมีประมาณ170กว่าสระถึง200สระนะครับเป็นสระเดิมทุกสระครับผมมีเพียงแค่ขุดขยายขุดรอบเพื่อไม่ให้ตื้นเขินนะครับสาเหตุที่คนในสมัยนั้นจะมีสระน้ำไว้เป็นจำนวนมากนั้นนะครับก็เพื่อจะกักเก็บน้ำมาใช้อุปโภคครับเพราะว่าพื้นที่ตรงจุดนี้นะครับผมจะเป็นพื้นที่ลาดเอียงครับถึง12องศานะครับผมก็จะเอียงจากทิศตะวันตกไปยังทิศตะวันออกนะครับน้ำที่ได้นะครับผมส่วนหนึ่งจะมาจากน้ำฝนครับและอีกส่วนหนึ่งก็จะมาจากเขื่อนสรีดภงส์นะครับ เขื่อนสรีดภงส์หรือว่าทำนบพระร่วงครับผมจะเป็นเขื่อนดินแห่งแรกของประเทศไทยนะครับตั้งอยู่ระหว่างเขาพระบาทใหญ่และเขากิ่วไอ้มาด้านหน้าตัวรถครับจะห่างจากนี้ประมาณสัก7-8 กิโลนะครับผมเป็นเขื่อนในสมัยนั้นนะครับปัจจุบันนี้ได้รับการทำใหม่ครับผมสามารถใช้งานได้ปกตินะครับบรรจุน้ำได้ 400,000 ลูกบาศก์เมตรโดยประมาณนะครับผม ระบบชลประทานในสมัยสุโขทัยนะครับก็จะเป็นระบบน้ำที่ไหลจากที่สูงนะครับผมลงสู่ที่ต่ำครับ ระหว่างสระต่อสระจะมีท่อเชื่อมต่อกันนะครับผมในสมัยนั้นจะเป็นท่อดินเผาหรือว่าท่อศิลาแลงนะครับ ส่วนวัดทางด้านหน้าซ้ายมือนะครับผมจะมีชื่อว่าวัดสระศรีนะครับจะมีเจดีย์ทรงกลมครับผมทรงระฆังครับสร้างเป็นองค์ประธานนะครับได้รับอิทธิพลการสร้างมาจากลังกาครับด้านหน้าก็จะเป็นวิหารขนาด7ห้องนะครับผมและจะมีพระพุทธรูปปางปางวิชัยประดิษฐานอยู่นะครับ ที่ผมพูดว่าวิหารขนาด7ห้องนะครับผมก็จะดังตามขอบเสาครับจะมี7ช่องเสานะครับ สังเกตตรงคุ้มเขตนะครับผมจะสังเกตเห็นพระพุทธรูปที่จะทำเป็นทางด้านล่างนะครับผมที่เป็นรูปอยู่นะครับพระพุทธรูปองค์นี้นะครับผมมีชื่อว่าพระพุทธรูปปางลีลาครับก็จะเป็นศิลปะที่งดงามที่สุดของประเทศไทยนะครับแต่ว่าองค์นี้เป็นองค์จำลองนะครับผมองค์จริงถูกอัญเชิญไปไว้ที่วัดเบญจมาบพิตรดุสิตวนารามที่กรุงเทพนะครับผม สระน้ำขนาดใหญ่ด้านซ้ายมือนะครับผมจะมีชื่อว่าตะพังตะกวนครับตะพังหรือว่าตะเปียงหรือว่าตอเปียงนะครับผมจะเป็นภาษาเขมรนะครับผมแปลว่าสระน้ำนะครับส่วนตะกวนหรือว่าตะกรูหรือว่าตะกรูนะครับผมก็จะเป็นภาษาเขมรเหมือนกันนะครับแปลว่าผักบุ้งครับก็สระน้ำตะกวนนะครับผมเป็นจุดศูนย์กลางครับผมในการทำงานในเรือและเป็นความเล่นไหวของชาวสุโขทัยครับ วัดนะครับสาเหตุที่เขาเปลี่ยนชื่อวัดนะครับผมก็เพราะว่าเมื่อตอนที่พ่อขุนรามมหาราชนะครับไทยแพ้สงครามของสามครับได้ส่งนะครับผมชิงชัยสาวชิงเจ้าเมืองชอนครับแล้วก็ได้รับชัยชนะกลับมานะครับพ่อขุนศรีธราผู้เป็นบิดาครับจึงได้ทำวัดนี้ให้นะครับและเปลี่ยนชื่อจากวัดราชบูรณะนะครับให้เป็นวัดชนะสงครามครับเพื่อเป็นอนุสาวรีย์พ่อขุนรามนะครับเมืองชอนนะครับผมปัจจุบันนี้ก็จะเป็นอำเภอแม่สอดในจังหวัดตากครับผม ด้านซ้ายมือมองเข้าไปนะครับผมก็จะเป็นลานอนุสาวรีย์พ่อรามคำแหงมหาราชนะครับพ่อขุนรามนะครับก็จะเป็นกษัตริย์องค์ที่3ครับผมในราชวงศ์พระร่วงนะครับทรงเป็นพระโอรสของพ่อขุนศรีพระราธิกับพระนางเสือครับพ่อขุนรามองค์นี้นะครับผมกรมศิลปากรได้หล่อขึ้นด้วยทองเหลืองครับผสมทองแดงและลงด้วยดาบนะครับสูง3 เมตรนะครับผมหนัก3 ตันครับพระหัตถ์ขวานะครับจะถือพระคัมภีร์ครับส่วนพระหัตถ์ซ้ายนะครับจะอยู่ในท่าออกราชการครับผมหรือว่าสั่งสอนประชาชนนะครับ อันนี้มีลูกค้าท่านใดขึ้นจากด้านหน้าตรงนี้ไหมครับผมหรือว่าขึ้นมาจากฝั่งทางนู้นหมดเลยครับ โอเคครับผม
เราเดินเข้าตรงนี้ได้ เนี่ยเราเดินเข้าตรงนี้ได้
ฝากเป็นรอบให้ด้วยเด็ก
ครับก็ด้านขวามือนะครับผมจะเป็นพระอารามหลวงขนาดใหญ่นะครับมีชื่อว่าวัดมหาธาตุครับก็จะมีเจดีย์องค์ประธานนะครับผมเป็นเจดีย์ทรงซุ้มข้าวบิณฑ์หรือว่าซุ้มดอกบัวตูมสร้างเป็นองค์ประธานนะครับเป็นเจดีย์ทรงของสุโขทัยครับ ส่วนวิหารนะครับผมก็จะเป็นวิหารขนาด2ตอนครับผมตอนในนะครับที่เห็นว่าเสาเยอะครับจะเป็นวิหารหลวงนะครับผมขนาด11ห้องนะครับส่วนตอนนอกนะครับผมก็จะเป็นวิหารสูงครับวิหารสูงนี้นะครับผมถูกสร้างขึ้นในสมัยอยุธยาครับสร้างขึ้นเพื่อจะบดบังศิลปะของสุโขทัยนะครับแล้วก็แสดงว่าอยุธยาตอนนั้นนะครับผมได้มีความเจริญรุ่งเรืองมากกว่าสุโขทัยนะครับผมหรือว่ามีอำนาจเหนือกว่านะครับ และวัดนี้นะครับผมก็จะได้ชื่อว่าเป็นสุสานหลวงนะครับเพราะว่าจะพบอัฐิเป็นจำนวนมากในวัดนี้ครับซึ่งอัฐินะครับผมถูกบรรจุอยู่ในเจดีย์ครับในวัดนี้ก็จะมีเจดีย์ทั้งสมบูรณ์และไม่สมบูรณ์ทั้งหมด209องค์นะครับเกือบทั้งหมดนั้นจะมีอัฐิอยู่ครับผมแต่จะไม่สามารถระบุได้นะครับว่าเป็นอัฐิของใครครับจะระบุได้แค่ว่าเป็นเพศหญิงหรือเพศชายเท่านั้นนะครับ จุดนี้จะเป็นจุดสุดท้ายของลูกค้านะครับผมแล้วก็เป็นจุดไฮไลท์ของที่นี่นะครับถ้าลูกค้าสนใจลงชมนะครับสามารถเดินออกด้านซ้ายมือเข้าที่เก่าได้ครับแต่ถ้าไม่ไปผมก็จะไปส่งที่เดิมนะครับผม
ไหว้ข้างบนได้เลย
ไว้ข้างบน
จ้าข้างบน
เดี๋ยวเราซื้อดอกไม้ก่อนนะคะ
จ้า ได้เลยนะคะ
วันนี้
กี่ชุดจ๊ะ
สาม
จ้ะ
เป็น
กระเช้าก็ได้แล้วแต่เอาอะไร
สวัสดีปีใหม่ค่ะเพื่อนๆ วันนี้นะคะไอวี่ก็อยู่ที่อุทยานประวัติศาสตร์สุโขทัยค่ะ เดี๋ยวเรามาไหว้พระกันนะคะที่อุทยานนี้ค่ะ เดี๋ยวเดินไปเลยนะคะ นี่นะคะ เดี๋ยวไอวี่นะคะ ก็จะพาเพื่อนๆนะคะ ไปไหว้พระกันนะคะ ในอุทยานประวัติศาสตร์สุโขทัยนะคะ ซึ่งไอวี่ก็ซื้อ ดอกไม้มาแล้วนะคะ 1กระเช้านะคะ วันนี้ก็เป็นวันปีใหม่นะคะ ก็ผู้คนนะคะ เยอะแยะมากมายเลยทุกคน มาไหว้พระกัน เดี๋ยวเราจะเดินขึ้นไปข้างบนนะคะ
ถ่ายตรงนี้ยัง
หลังจากที่เราไหว้พระเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ เราก็จะดูบริเวณรอบๆนะคะ นี่นะคะ